ทุกคนด้วยนะครับอยู่กับช่อง New and Garena Free Fire นะครับ วันนี้เราจะมาลงแรงกันนะ
อืม
มา จึ๊บ ผมก็ใช้ตัว carry นะ ไปไว้ อย่านานนะ ทุกคนอาจจะงงว่าพี่มีช่องนี้แล้วเหรอ
อืม
นะ ก็ยังไม่ได้ฝากช่องนะ น่าจะงงเพราะปกติ
ฝากเนื้อฝากตัวด้วยกันนะ
ฝากตัวด้วยนะทุกคน
เออ
เพราะปกติก็ไม่ได้ลงคลิปอะไรมากมาย
เออ
เพราะไม่มีเวลานะต้องทำงาน
ทำงานอะไร
ทำการบ้านนี่
เอ อ
เพราะวันหยุดก็ไม่มีด้วยเพราะต้องไปโรงเรียนนะ
ถูกต้อง นี่ต้องดูพ่อเลยอ่ะเล่นเลย
เอ้ย
ตัวเทพเปล่า
เปล่ายังไม่ได้เลย
อ๋อโอเค
ใครจะโตยังไม่ได้เลยก็ซ้ำไปอ่ะน้องๆมา
แล้ว เล่นเก่งเปล่า
หัวให้ดูเลยมา นี่ให้เล่นมือเลยนะ ให้ดูเลยนะว่าเล่นยังไงอ่ะอ้าวเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
อ่ะรอก่อนเร็ว
โคตรนานเลย
อ๋อนี่เหรอก็อ๋อ Free Fire กันนี้นะอ๋อ
เฮ้ยนานจังเว้ยเฮ้ย มันนานจังอะ นานแปลกๆนะเนี่ย เอามาแล้วมาแล้ว ลงพีกแล้วกัน
ไม่ต้องดูพ่อเลยพ่อโหลดเอง
ลงพีกแล้วกันโอ้โหมีตัวหนึ่ง กี่ตัววะไม่รู้แม่ง ลงข้างล่างแล้วกันอะ
อ่ะจะดูว่าดูเรียกว่าเล่นเก่งเปล่าอ่ะดูอ่ะไป
จะลงล่าง โคตรยันเลย อากะ นั้น
ยิงหัวนะ เล่นไปเออ
โหเจอเป๋าสามด้วย ดีจัด
ยังไงล่ะ
เอายามา
เอ้ยดูดูพ่อเอาไหมแล้วพ่อถ่าย
เอาจะสกา
เล่นไปเลยพ่อถ่ายเอง
เจ๋ง เจ๋งดีครับ เฮ้ย มีตัวตุ๋ย มี AK ด้วยเอา AK มาแล้วกัน เพราะมีกระสุนอยู่แล้ว อัพเกาะก่อน วิ่งแล้ว ฟาร์มแป๊บเดียวขึ้นเลยล่ะ จังหวะเนี้ย ฟาร์มแป๊บเดียวกูขึ้นเลยอ่ะ เฮ้ย มันฆ่ากันไปเยอะแล้วนี่
เจอใครเลยอ่ะ
เรามันอยู่แถวนี้แหละ นั่นไง โอ้จะ
เอ๊ะ